ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb
มี
Golden Moringa Oil ปัญญาเนเชอรัลบริษัท We Care Health Product Herbal Plantasia The e p u t
เล่าเด่น เพลงเพราะ
Hand and Nails Cream
จะทำให้คุณเพลิดเพลินใจได้ผ่อนคลายก่อนเข้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเราอยู่กันในรายการชุมทางฮอตโชว์นะคะ นอกสถานที่ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ไม่คุ้นหูคุ้นตากันใช่ไหมหลังจากที่เราอยู่ในสตูกันมานานนะคะ วันนี้พาทุกท่านนะคะมาอยู่ที่ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านสมุนไพรนะคะ พี่วรวิทย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่วรวิทย์แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ผมวรวิทย์เกิดสกุลนะครับ เป็น คนที่ทำเกี่ยวกับสมุนไพรสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษนะครับ ถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆนะครับทำเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดนะครับ
พี่วรวิทย์ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ก็พอเรียนรู้มาจากบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดกันมาครับ
พูดขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่แล้วก็น้องปิ่นเองก็อยากจะรู้นิดหนึ่งว่าความเป็นมาของพี่วรวิทย์เนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นของการที่พี่วรวิทย์เนี่ยหันมาสนใจทางด้านสมุนไพรอะค่ะจุดเริ่มต้นคืออะไรคะ
จุดเริ่มต้นเลยอ่ะสมัยก่อนเราก็ไม่ได้สนใจเท่าที่ควรช่วงวัยรุ่นนะทีนี้ว่า
ค่ะ
เรามาเกิดเป็นโรคเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่อ่ะแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาหมอหาอะไรตามโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่หายสักทีทีนี้เราก็ได้มาเจอ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ท่านหนึ่งอ่ะเป็นหมอยาพื้นบ้านชาวเหนือนะท่านก็รักษาให้ด้วยการนวดประคบกดจุดแล้วก็ท่านเอาน้ำมันชนิดหนึ่งมาทาให้เราแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราอ่ะผ่อนคลายเรามีความรู้สึกจากที่เรามีความทุกข์จากการปวดบ่าปวดไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะแล้วเราก็มีความรู้สึกเอ้ยมันผ่อนคลายดีมากเลยทำให้เรารู้สึกสบายตัวเราก็เกิดการสงสัยว่าเอ๊ะท่านเอาอะไรมาใช้กับเราเราก็ถามท่านคุยกับท่านคุยกันไปเรื่อยคุยกันถูกคออ่ะก็เมื่อนวดเสร็จแล้วก็ยังคุยกันต่อเนื่องนี่ท่านก็บอกว่าสิ่งที่เอามาทำเนี่ยมันคือสมุนไพรตอนแรกเราก็ไม่รู้จักว่าสมุนไพรมันคืออะไร
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมันคืออะไรท่านก็หยิบมาให้ดูเป็นหัวเป็นเง่าบ้างเป็นอะไรบ้างเราก็ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยได้สนใจ
อืม ค่ะ หน้าตาแปลกๆค่ะ
หน้าตามันแปลกๆเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าที่ควรหรอกทีนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วเราก็มานอนนึกด้วยเอ๊ะไอสิ่งนะมันบรรเทาทำให้เราเกิดความสุขนะจากที่เราเป็นความทุกข์เรานอนกลางคืนเราเกิดความทุกข์แค่แต่ก่อนนั้นนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยพอมันผ่อนคลายมันหายจากอาการปวดเมื่อยเส้นตึงเคล็ดขัดยอกมันนอนได้สบายหลับลึก
เราได้หลับเต็มที่ขึ้นด้วย
หลับลึกเต็มที่แล้วตื่นมาแล้วก็สดชื่นแล้วก็มีความรู้สึกว่า
แต่
อันเนี้ยเขามีสรรพคุณมีประโยชน์จริงๆ
ค่ะ
กลับไปหาท่านอีก
อืม
เราก็กลับไปหาท่านอีกก็ไปคุย คุยกับท่านเรื่อยทีนี้ก็เกิดการอยากเรียนรู้สมุนไพรนั้นๆแล้วก็ถามว่านี่คืออะไรท่านก็หยิบขึ้นมาเง่าหนึ่งคือไผ่
อ่า ค่ะ อืมช่วงนั้นคือช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะยังวัยรุ่นอยู่ไหมคะ
เราก็ถามว่า ตอนนั้นอายุประมาณ ก็ประมาณสัก40 กว่าแล้วจะเกือบ50แล้วนะช่วงนั้นอ่ะ
อ๋ อ ค่ะค่ะ
มันเกิดเราทำงานประจำแต่ก่อนนะทำงานประจำเนี่ยสะพายกระเป๋าสะพายอะไรอ่ะหัวไหล่
ค่ะ อืมโอ้ยเนี่ยแหละ
ใช่ไหม
เนี่ยแหละต้นเหตุเลย
ใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ทำคอมมั่งพิมพ์อะไรมันก็เก่ง
ค่ะ
เส้นตึงหมดเลยเขาเรียกออฟฟิศซินโดรมตอนแรกเราไม่รู้พอรู้ว่าอ๋อออฟฟิศซินโดรมนี่มันคืออย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วเราก็กลับไปถามท่านว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ไงท่านบอกลองกินดูสิแล้วก็เอ้ยมันกินได้เหรอใช่ไหมแล้วเราก็เคี้ยวโอ้มันซ่าๆมันซ่าๆลิ้นนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วเอาถูกับผิวดูสิเราก็ถู
เป็นไงคะ
มันมีปฏิกิริยาเนี่ยนะ
อา
ไผ่นะหัวไผ่แล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
นี่แหละมันเป็นฤทธิ์ของสมุนไพร
ค่ะ
ที่มาบำบัดให้เราอาการของเราเนี่ยที่เจ็บป่วยไข้เนี่ยมันสามารถใช้ พลังของสมุนไพรเนี่ยมารักษาบำบัดได้
ค่ะอืม
แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การนำมาใช้ ให้ถูกกับ
อืม นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละหลักการที่ทำมาใช้ให้ถูกกับทีนี้พอมาคุยไปคุยมาก็ท่านก็สอนเรื่องธาตุเจ้าเรือนคนเราเนี่ยมีสมุฏฐานว่าจะเป็นโรคเป็นภัยอะไรได้
ค่ะ อ
ใช่ไหมมันเกิดจากร่างกายเรานี่แหละ
ืมค่ะ อา
ร่างกายเราเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเกิดโรคอะไร
ค่ะ
นั่นแหละมันก็คือธาตุเจ้าเรือนนี่แหละธาตุเจ้าเรือนบางคนเนี่ยรู้เลยว่าคนเนี้ย
อืม อืม
ธาตุอะไรแล้วจะมีโรคภัยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
หนูดูเหมือนมีโรคไหมคะ
มัน
คล้ายๆ
ท่านคือศาสตร์ของท่านอ่ะท่านจะเอาวันเดือนปีเกิดอ่ะมานั่นแล้วก็จะรู้ว่าคนนี้ธาตุอะไรแล้วควรหลีกเลี่ยงยังไงใช่ไหม
อา ค่ะ ค่ะอืม
ว่า คนเนี้ย อากาศหนาวจะเป็นโรคอะไรอากาศร้อนจะเป็นโรคอะไรปรับธาตุให้ได้อ่ะปรับธาตุให้ได้โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะไม่มาเพียงแต่รู้ธาตุเจ้าเรือนเราแล้วเราก็ระวัง
ค่ะ ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะไม่มา
อืม
ชุมทางฮอตโชว์ สนับสนุนโดย พิมลครีมสมุนไพร ครีมอินเซรั่ม DC2 Double Charm G Well by G More Sky Herb White and Clean Toothpaste by Sky Oral Care
ส่วนพืชสมุนไพรเนี่ยเมื่อเราเกิดโรคแล้วเราก็ไปหยิบเขามาบำบัดเรา
ค่ะแต่เราก็ต้องรู้จักด้วย
ต้องรู้จักเรียนรู้
ว่า ต้องใช้เขายังไงใช่ไหมคะไม่งั้นใช้ผิดใช้ถูกก็อาจจะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมคะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของพี่วรวิทย์นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว ทำไมอย่างหนูเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าสมุนไพรมันไกลตัวเรามากรู้สึกว่ามันเข้าถึงยากก่อนหน้านี้นะก่อนที่หนูจะเริ่มจัดรายการชุมทางฮอตโชว์เนี่ยหนูรู้สึกว่าสมุนไพรเนี่ยมันเข้าถึงยากกับวัยรุ่นมากๆเลยแต่ทำไมช่วงนั้นแปลว่าการนวดนี่มันเป็นบ่อเกิดให้กับพี่วรวิทย์เลยใช่ไหมคะในการที่ทำให้พี่วรวิทย์เปลี่ยนใจแล้วหันมาพึ่งสมุนไพรโดยเฉพาะเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้องแต่ก่อนนั้น
อืม
<laughs> เราเดินตลาดสมุนไพรเราเห็น
ค่ะ
วางเกลื่อนแล้วเราไม่รู้เราไม่ได้ให้ความสนใจเลยนะเอ้ยนี่มันอะไรนะ
อืม ค่ะอืม
พอเรามีความรู้สึกพอประสบกับตัวเราเองเรารู้คุณค่าเลยเราเห็นเนี่ยโอ้เนี่ยมีประโยชน์หมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่เราไปเดินตลาดสมุนไพรแล้วเห็นเป็นเง่าเป็นนั่นนะพวกนี้สรรพคุณหมดเลยมีสรรพคุณทุกชนิดมีสรรพคุณหมดเลยเพียงแต่ว่าเราจะนำสรรพคุณหยิบออกมาใช้กับประโยชน์กับร่างกายเราอย่างไร
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืมนะคะแล้วน้องปิ่นอยากจะทราบนะคะว่าก่อนที่พี่วรวิทย์จะตัดสินใจเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของน้ำมันโดยเฉพาะเลยทำไมมันจะต้องเป็นน้ำมันน่ะสมุนไพรมันมีหลายอย่างนะพี่วรวิทย์ทำไมจะต้องเป็นน้ำมันโดยเฉพาะเลยถึงขั้นแบบว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยอ่ะ
สมุนไพรเนี่ยนะมันมีสรรพคุณมีประโยชน์ของมันอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าหนึ่งเราจะเอามา
ค่ะ
แปลงเป็นผลิตภัณฑ์อะไรมันสามารถที่จะ adapt เข้ากับผลิตภัณฑ์ได้ทุกๆหลายๆผลิตภัณฑ์ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราจะเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไร
ค่ะ อืม
ทีนี้สิ่งที่เราทำไมจึงสนใจน้ำมันเพราะว่า อาการที่เราเป็นอยู่คือออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
คือน้ำมันมันนวดนวดแล้วมันซึมเข้าผิวเราได้ลึกซึ้งเราก็เลย
อืม ค่ะ
สนใจเกี่ยวกับน้ำมันก็เลยฝึกทำน้ำมันกับท่านเลย
อืม
ท่านก็สอนให้ คือการสกัดเอาเง่าของสมุนไพรต่างๆแต่ละชนิดเนี่ยเอามาสกัดด้วยความร้อนใช่ไหมแล้วอันนี้สรรพคุณของเขาก็จะมาอยู่ในน้ำมันเมื่ออยู่ในน้ำมันก็เอาน้ำมันเนี่ยมาทาถูนวดทีนี้เราก็มีความรู้สึก อันนี้ล่ะมันคือต้นกำเนิดแรกเลยทำไมเราจึงเลือกทำน้ำมันก็คืออันนี้แล้วพอเรารู้ถึงสรรพคุณรู้วิธีการสกัดรู้วิธีการที่จะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว เราก็ไปเรียนต่ออีกนะ
อา
เรียนต่อภาควิชาสมุนไพร
เป็นจริงเป็นจังเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่คือเราอยากจะเอามาประยุกต์ให้มันทันสมัยขึ้นอ่ะจาก
ค่ะ
โบราณคนโบราณสกัดออกมาแล้วทำยังไงให้ มันมาร่วมสมัยเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้มาร่วมสมัยให้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็มาพัฒนาเรื่อยมาเรียนต่อที่ วิทยาลัยสารพัดช่างทน
อา
วัดทอง
ชุมทางฮอตโชว์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb
เราก็มาพัฒนาเรื่อยมาเรียนต่อที่ วิทยาลัยสารพัดช่างทน
อา
วัดทอง
ค่ะ
ตรง เขตคลองสานโดยอาจารย์ชานนท์บุรีท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรเลยสมุนไพรแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเราก็ไปเรียนกับท่านเลยโอ้ยไปเรียนแล้วไปขลุกอยู่กับท่านนานมาเลยอ่ะเพราะเราต้องอยากรู้ให้มันลึกลึกเข้าไปอ่ะว่าจากภูมิปัญญาชาวบ้านจากหมอยาพื้นบ้านที่ให้เรามาแล้วอ่ะเรามีองค์ความรู้ตรงนั้นแล้วอ่ะแต่เราอยากจะมาทำยังไงให้มันร่วมสมัยให้ได้ใช่ไหมทำยังไงให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเห็นสมุนไพรแล้วเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยเอามาใช้กับตัวเขาได้นะแต่ก่อนนี้ที่เรามาจากภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะ
ค่ะ อืม อาค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่มันยังไม่เป็นผลิตภัณฑ์
อาเราเอามาปรับปรุงให้มันดูแบบสวยงามน่าใช้อาสะดวกสบายมากขึ้น
ใช่มันยังไม่เป็น ผลิตภัณฑ์ทีนี้
ค่ะ
เอาไปให้วัยรุ่นใช้วัยรุ่นก็เมินแล้วใช่ไหม
ใช่
เพราะแบบอยู่ดีๆเอาน้ำมันอะไรมาให้เขาใช้
ค่ะ
เขาก็มีความรู้สึกแล้วกลิ่นเกินมันก็แบบว่าบางทีเขาก็ยังไม่โดนเขาว่าใช่ไหมนี่ก็มาอาจารย์ชานนท์อ่ะท่านก็มาปูพื้นให้เลย
อืม
มาปูพื้นให้แล้วก็มา
ค่ะ
ศึกษาสมุนไพรต่อยอดไปอีกแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราชอบอันเนี้ยเราก็เจาะลึกอันนี้เลยน้ำมันอาจารย์ขอน้ำมันเถอะนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะทำยังไงน้ำมันให้เป็นแพ็กเกจให้ได้ใช่ไหมอันนี้ท่านก็สอนเรามาเรื่อยแล้วเราก็พัฒนา
อืม
จนเข้าโครงการเข้าหาภาครัฐเลยพอได้สูตรจาก พื้นบ้านมาต่อยอดกับอาจารย์ชานนท์อาจารย์ชานนท์ก็บอกว่าทำผลิตภัณฑ์สิแล้วก็เข้าหาภาครัฐภาครัฐก็ พัฒนาชุมชนของเขตที่เราอยู่นั่นแหละ ภาครัฐก็เข้ามาส่งเสริมอีกใช่ไหมก็พัฒนาแพ็กเกจจิ้งเป็นรูปแบบนู้นรูปแบบนี้ขึ้นมาให้เราแล้วเราก็ได้เป็นผู้ประกอบการโอท็อปของเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
อาแล้วก็ตัว product ก็ได้รับรางวัลด้วย
product เราก็ค่อยๆคัดสรรดาวขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะครั้งแรกเราก็ไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่เราก็ไม่ค่อยรู้แล้วด้วยระบบอ่ะเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาสอนเข้ามาจะต้องทำส่งเรื่องอย่างนี้นะ
ค่ะ
ทำเอกสารอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็ทำขึ้นมาเรื่อยจนผลิตภัณฑ์เราเป็นโอท็อประดับ5ดาวและกรุงเทพมหานครก็เป็นบางกอกแบรนด์ระดับพรีเมียมนะครับแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยคัดสรรให้ผลิตภัณฑ์ของกรุงเทพมหานคร50เขตเขตละ2ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เขตเราบางกอกน้อยเราได้รับเลือกขึ้นมา2ผลิตภัณฑ์
อืม
ตาเทวดาใจดีเป็นผู้ได้รับเลือกว่าเป็น
ค่ะ
Made in Bangkok
โอ๊ยภูมิใจมากๆนะคะ
ครับ
น้องปิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากให้สมุนไพรไทยเรามันแบบ mass ไปทั่วโลกเลยอยากให้มันดังไปทั่วโลกเลยแล้วยิ่งไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นตัวยาเอยตัวน้ำมันเอยหรือวิธีการนวดอ่ะต่างชาติก็เริ่มให้ความสนใจเรามากขึ้นแล้วนะคะเหมือนพี่ก็เป็นหนึ่งคนเลยที่ทำให้แบบผลิตภัณฑ์ของเรามีชื่อเสียงแล้วก็ก้าวไกลไปถึงต่างประเทศด้วยดีใจไหมคะพี่คะอุตส่าห์ร่ำเรียนมา
โอ้ เรามีความสุขกับการทำงานอันนี้เลยนะก็การที่เราทำสมุนไพรเนี่ยเรามีความสุขกับเขาเราให้เวลาเขาเต็มๆเลยนะเขาบอกว่าคนที่
อืม ค่ะ ค่ะ ใช้เวลานานไหมคุณพี่เรื่องเอาน้ำมันโดยเฉพาะเลยเนี่ยกว่าจะคัดสูตรกว่าจะหาแบบตัวเด็ดๆเลยอย่างเงี้ยนานไหมคะ
ตอนนี้ผมใช้เวลาประมาณ10 ปีแล้วครับ
โอ้ย
10 ปีแล้วนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมเริ่มเรียนรู้มาแล้วก็
อืม
คือพยายามทำตัวเป็นชาพ่องถ้วยอ่ะไม่ล้นถ้วยอ่ะเราจะได้อะไรจากครูบาอาจารย์เรื่อยๆแล้วเราก็เอามาต่อยอดแล้วพัฒนา
ค่ะ ค่ะ ได้เรียนรู้เรื่อยๆอืม ค่ะ
ให้ผลิตภัณฑ์ของเรามาได้ระดับนี้แล้ว
อืม
ตอนแรกเลยอ่ะตอนแรกจริงๆอ่ะนะการเรียนรู้เนี่ยจากภูมิปัญญาชาวบ้านทุกคนอ่ะมีเป็นอาจารย์เราหมดเลย ได้คนละนิดคนละหน่อยหยิบหมดเลยหยิบมาผสมผสานตอนแรกผลิตภัณฑ์เราอ่ะไม่ได้มา
ค่ะ อืม
แพ็กเกจไม่ได้ขนาดนี้หรอก เรายังขายอยู่ตลาดน้ำครั้งแรกเลยนะเราเอามาจำหน่าย
จุดเริ่มต้นเหรอคะ
จุดเริ่มต้นเลยอ่ะ
อา
ขายอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม
ค่ะอืม
เราก็จะทำเป็นแพ็กเกจใส่เป็นขวดน้ำมันเหลืองธรรมดาไปทีนี้ก็ติดฉลากนิดหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็มาขาย
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่า ตอนแรกก็ทำแบบว่าไม่ได้จริงจังใช่ไหมแต่ว่าเราก็ทำออกมาขายได้ขายเสร็จแล้วไม่ขายแค่ขายนะลูกค้าที่ซื้อกลับมาซื้อต่ออีกใช่ไหม
ค่ะ จากแบบเริ่มต้นจากการทำชอบแล้วทำใช้เองตอนนี้กลายเป็นสร้างรายได้ให้เราด้วยอืม
สร้างรายได้ให้เราเริ่มสร้างรายได้ให้เราแต่ตอนแรกนะตอนแรกอ่ะแจกก่อนนะทำมาปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
มาแจกก่อนแจกไปจนแบบคนนู้นก็บอกดีคนนี้ก็บอกดีขอเราจนแบบเราก็เลยแบบขอขายบ้างนะก็เลยไปตลาดน้ำของร้านมะยมเนี่ยลองขายดูตอนแรกก็
ค่ะ อืม
ทำบุญทำเคี่ยวเสร็จแล้วมันเยอะเนี่ยเราใช้คนเดียวไม่หมดใช่ไหม
ค่ะ
ใช้คนเดียวไม่หมดทำไงก็บรรจุขวดแจกเขาชอบชอบชอบทีนี้ก็เอามาวางจำหน่าย
ค่ะอืม
ก็มาวางจำหน่าย ขายบ้างแจกบ้างขายบ้างแจกบ้างไปเรื่อยประมาณนั้น
ค่ะอืมเมื่อกี้แอบได้ยินว่ามีการค้งการเคี่ยวด้วยอยากเอางี้หนูอยากให้แบบว่าไม่ต้องบอกสูตรค่ะแต่ช่วยบอกแบบ กรรมวิธีให้น้องปิ่นกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ที่เนี่ยฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเอ้ยเอาคร่าวๆว่าวิธีการทำน้ำมันสมุนไพรเนี่ยมันประมาณไหนคะ
ชุมทางฮอตโชว์
การสกัดด้วยความร้อนอ่ะคนโบราณอ่ะเขามีทริคของเขาใช่ไหมคือเราใช้เวลามาก
ค่ะ
กับสมุนไพรที่เราคัดสรรมาเนี่ยคัดสรรมาก็ต้องคัดฤดูด้วยนะว่า ท่านสอนลึกมากเลยท่านสอนจนที่ว่า สมุนไพรที่จะมีฤทธิ์มากๆเนี่ยเก็บช่วงเดือนไหนเดือนไหนนะช่วงนั้นสมุนไพรเขาจะมีฤทธิ์มากแล้วก็พยายามตามท่านอะนึกแล้วก็พยายามเก็บเอาสมุนไพรฤดูนั้นอะมาเคี่ยวน้ำมันการสกัดน้ำมันเขาก็ยังมีทริคของเขาอีกนะว่าเคี่ยวด้วยความร้อนประมาณเท่าไหร่แล้วพืชชนิดนี้ใช้ความร้อนแค่ไหนพืชชนิดนี้ใช้ความร้อนถ้าใช้ไม่ตรงกันนะเขาเรียกถ้า หมอยาท่านจะบอกว่า ตัวยามันสะดุ้งสะดุ้งก็คือตัวยาไม่ออกตอนแรกก็ เคี่ยวอย่างนี้ไม่ถูกวิธีมันสะดุ้งสะดุ้งแล้วเป็นอย่าง
อาการของการสะดุ้งมันเป็นยังไงคะคุณพี่
ก็คือฤทธิ์ของเขาไม่ออกมาออกมันหรือจะออกมาก็ออกมาน้อย
อ๋อ ค่ะอืม
ใช่ไหมดังนั้นคนโบราณเนี่ยเขามีทริคว่าทำยังไงให้ออกมา
อืม ทำยังไงให้เขาสะดุ้ง
ไม่ ให้เขาออกมาเยอะๆถ้าเขาสะดุ้งแล้วเขาจะไม่ออกมา
<chuckles> ค่ะ อ๋อห้ามให้เขาสะดุ้งห้ามให้เขาตกใจเดี๋ยวเขาไม่ออกมา
ใช่ เขาจะออกมาน้อยเดี๋ยวออกมาแล้วออกมาน้อย
ค่ะอื ม
ใช่ไหมดังนั้นเขาก็จะมีเนี่ยทริคตรงเนี้ยบอกมาถ้าบางคนไม่สนใจก็จะไม่ได้ทริคตรงนี้มาถ้าเกิดคนไหนที่สนใจก็จะได้ทริคจากครูบาอาจารย์เนี่ยออกมา
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นแหละแล้วกรรมวิธีใช้เวลานานพอสมควรผมเคี่ยวน้ำมันครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยผมใช้เวลาผมจะอยู่ แบบมีสมาธิไม่มีคนเลยนะผมก็จะทำของผมไปเรื่อยด้วยวิธีแล้วเวลาเนี่ย2 วัน 3 วันเคี่ยวน้ำมัน
ในการเคี่ยวเหรอคะเก็บตัวอยู่ในห้องเคี่ยว
ใช่ ใช่อยู่
คนเดียวเลยเหงาเหงาเลย
ของผมมันไม่เหงามันมีความสุข
เอ้ยอยู่ในห้องก็น่าจะหอมหวนไปด้วยสมุนไพร
ใช่มันมีความสุขแล้วเราก็ ถ่ายทอดความรู้สึกเราลงไปในผลิตภัณฑ์สมุนไพรของเรานั่นแหละเขาบอกว่ามันมีเป็นพลังที่เราถ่ายทอดลงไปในผลิตภัณฑ์ที่เราทำในสมุนไพรที่เราทำเมื่อเราได้สมุนไพรที่มีพลังมาแล้วจิตเราบริสุทธิ์จิต
ค่ะ ค่ะ
เราชอบใช่ไหม
อืม
สิ่งที่ทำน่ะมันก็ออกมาดี
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบก็คือหลักอิทธิบาทสี่นี่แหละของพระพุทธเจ้าเนี่ยทำอะไรเอาหลักเนี่ยมาไว้เกิดสิ่งนั้นน่ะมันก็จะเกิดผลออกมาดีงานชิ้นที่เราทำเนี่ยมันก็จะเกิดออกมาดีดังนั้น
อืม ค่ะ อืม ทำด้วยความตั้งใจนะคะทำดีได้ดีนะคุณพี่เนาะ
ถูกต้องถูกต้องครับแล้วสิ่งที่พอเราทำออกมาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์แล้วผลิตภัณฑ์ที่ คนนำไปใช้เนี่ยเขาก็
ได้ใช้สิ่งดีๆด้วยสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะ
ได้ใช้สิ่งที่ดีๆตั้งใจทำ
นำให้เขาใช้ด้วยค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งใจเราทำเพื่อการค้าเพื่อพาณิชย์ทำแบบขอไปทีให้มันเสร็จเร็วๆเร็วๆเนี่ยไอ้สิ่งตรงนั้นมันก็จะออกมาคุณภาพมันก็จะไม่ค่อยดีใช่ไหมกับเราค่อยๆทำบทเขาไป
อืม
เกี่ยวเขาไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่ง
ค่ะ
ที่บอกว่าเขาก็จะเอาสรรพคุณเนี่ยคายออกมาให้มนุษย์เอามาใช้ได้
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปกระโชกโฮกฮากปุ๊บเหมือนกับไปขอใครเนี่ยถ้าไปขอแบบกระโชกโฮกฮาก
ก็ต้องพูดจาดีๆหน่อย
อ่ะ
กระโชกโฮกฮากฉันก็ไม่ให้นะ
เขาก็ไม่ให้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าพูดกับเขาดีๆนะเดี๋ยวโอ้มีเท่าไหร่ฟักให้หมดเลยสมุนไพรเหมือนกันนะเหมือนกันเลยอ่ะ
เออค่ะ เออ ค่ะอืม
ถ้าเราค่อยๆทำก่อนนะปานี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขามีเท่าไหร่เขาก็คายฤทธิ์ของสมุนไพรออกมาให้เราได้เยอะขนาดนั้นนะ
อืม ค่ะ อ
นั่นน่ะหลักืการคล้ายๆกันเลย
ม ค่ะสิ่งที่พี่วรวิทย์เนี่ยใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ก็คือหัวใจจริงๆนอกจากสมุนไพรแล้วการรับประทานอาหารและยิ่งเราเปิดตู้เย็นไปเนี่ยมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอทุกอย่างสามารถเป็นยาให้เราได้หมดเลย
นั่นแหละเป็นสมุนไพรที่ดีเครื่องครัวเรานี่แหละนั่นแหละตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกพอเราศึกษาเรื่องสมุนไพรอ๋อไอ้ใบไอ้นี่ก็ใช่ใบไอ้นี่ก็มีฤทธิ์ของเขา
เออ อืม
ว่าคนโบราณเอามาปรุงเป็นอาหารนั่นแหละ
ค่ะ อืม
แล้วกินอาหารพวกนี้มันก็จะมีรส ร้อนรสเย็นรสฝาดนั่นแหละมันอยู่ในนั้นต้มยำนี่แหละโอ้โหครบชุดเลยล่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคะมะกรูดมะนาว
ใช่ใช่
ขิงข่าตะไคร้ทุกอย่างเลย
ใช่ใช่นั่นแหละ
นะคะแล้วอย่างพี่วรวิทย์เนี่ยชอบในเรื่องของสมุนไพรขนาดเนี้ยหนูอยากถามว่าชีวิตประจำวันของพี่อ่ะพี่ก็เลือกรับประทานอาหารเลือกทานสมุนไพรแบบนี้ไหมคะทำไมพี่ยังดูแบบสดใส
เลือก
ดูแบบกระฉับกระเฉงสดใสมากๆเลยค่ะ
เลือกนะแต่ก่อนนะเราช่วงวัยรุ่นเนี่ยทานอาหารไม่เลือกเลย
ได้หมดกินหมด <laughs> ค่ะ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้พออายุเรามากปุ๊บเราเริ่มเลือกอาหารแล้วเนื้อสัตว์เราก็ลดน้อยลง
ค่ะ
ลดน้อยลงก็มาเนี่ยพืชผักผลไม้แล้วก็สมุนไพรเนี่ยสมุนไพรบางอย่างเนี่ย
อืม
ปรับธาตุเราได้ใช่ไหมเครื่องครัวเนี่ยคือสมุนไพรอย่างดีเลยแล้วก็เสริมพวกขมิ้น
ค่ะ อืม
อะไรต่างๆเนี่ยเอามาเป็นอาหารเนี่ย
ค่ะ
คือถามว่าเลือกกินอาหารยังไงให้สุขภาพดีก็กินอาหารที่ต้องเลือกเกี่ยวกับสมุนไพรแต่ละอย่างเนี่ยเอามาผสมกันปรับธาตุรู้ต้องรู้ตัวเราเองก่อนว่าเรา
นั่นเราอย่างเงี้ยเราสามารถรู้แบบธาตุตัวเองได้ไหมเราดูยังไงอะคะ
ดูได้ไปหา อย่าง หมอที่เขาเรียนรู้เกี่ยวกับหลัก ธาตุเจ้าเรือนต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณหมอนกเนี่ยท่านรู้ ลองไปถามท่านดิ
คุณหมอนกบริพันธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ท่านรู้ลองไปถามว่าธาตุเจ้าเรือนอะไรเดี๋ยวท่านจะบอกให้
ค่ะ คนนั้นรู้ทุกเรื่องนะคะเจ้านายหนูเอง รู้ทุกเรื่องนะคะเป็นผู้มีความรู้คนหนึ่งเหมือนกัน
เดี๋ยวท่านจะบอกให้ว่าหนูธาตุเจ้าเรือนอะไรแล้วหนู
ค่ะ
ควรหลีกเลี่ยงอะไรกับร่างกายเราอะ
ค่ะ
เพื่อที่ไม่ให้เกิดโรคภัย
อืม
นั่นแหละก็ไปบริโภคอาหารตามธาตุเจ้าเรือนแล้วโรคภัยไข้เจ็บที่ มันจะเกิดกับตัวเรามันก็จะไม่เกิดเราเหมือนกับเรารู้ทันมันไงมารู้ทันปุ๊บเราก็ป้องกันไว้
ค่ะ ค่ะจะรับประทานอะไรเข้าไปในร่างกายนะคะก็ต้องรู้ธาตุตัวเองด้วย
รู้ธาตุตัวเองใช่ไหมบางคน
บางคนทานแล้วดีแต่บางทีอาจจะไม่เข้ากับเราก็ได้
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกด้วยไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่สมุนไพรอาหารทุกอย่างก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับร่างกายตัวเองด้วยนะคะ
ชุมทางฮอตโชว์
วันนี้น้องปิ่นก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่วรวิทย์นะคะเพราะว่าน้องปิ่นก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ตอนแรกๆก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่ห่างไกลจากสมุนไพรมากๆเลยพอได้มีโอกาสพูดคุยกับคนนู้นคนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเฉพาะทางแพทย์แผนไทยหรือว่าพี่นกบริพันธ์หรือว่าพี่นี่แหละพอได้เจอก็รู้สึกว่าจริงๆสมุนไพรมันง่ายกว่าที่เราคิดเยอะมากแล้วยิ่งมีผู้ประกอบการแบบพี่เนี่ยทำให้ตัวท่านผู้ชมทุกท่านน้องปิ่นด้วยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะคะแต่กว่าจะได้มาสักหลอดหนึ่งก็2
วรวิทย์ครับ
วันนะคะท่านผู้ชมค่ะอย่างตัวพี่เองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำมันนวดโดยเฉพาะเลยทีนี้ปิ่นอยากจะทราบนะคะว่ามันมีสมุนไพรตัวไหนที่มันช่วยในเรื่องการปวดเมื่อยแบบโดยเฉพาะเลยค่ะพี่
ก็ ใช่ ตอนนี้หลักๆของเราเลยนะตัวหลักของเราเราก็จะมีไผ่เนี่ยนะไผ่แล้วก็ขมิ้นชันนะแล้วก็น้ำมันงาแล้วก็ไม้กฤษณาเนี่ยเป็นตัวเด่นของเราเลยที่ปรับมาปรับแต่งและจริงๆอ่ะมันก็จะมีอีกหลายชนิดเลยนะที่แต่ทีนี้ตัวเด่นตัวหลักของเราเราก็จะใช้ประมาณเนี้ยไผ่เนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาเอามารักษา
ค่ะ
พวกฟกช้ำดำเขียวเคล็ดขัดยอกต่างๆขมิ้นชันก็เหมือนกันนะนั่นแหละก็เหมือนกันพอเรามาเข้าด้วยกันแล้วมาเคี่ยวนะสรรพคุณของเขาไม่อยู่ในน้ำมันเรานี่แล้วลองเอาแตะเอานิ้วแตะน้ำมันแล้วไปขยี้ตรงที่เราเส้นตึงๆนะ
ค่ะ อืม
มันจะรู้สึกผ่อนคลายเขาจะซึมเข้าไปในผิวเราเนี่ยเราไปผ่อนคลายพวกพังผืดอะไรที่มันเกร็งๆเป็นไตๆเนี่ยมันก็จะนิ่มมันจะคลายอาการทุเลามันก็จะทุเลาลงไงอาการปวดเมื่อยเส้นตึงเคล็ดขัดยอกอ่ะมันก็จะคลายด้วยฤทธิ์ของสมุนไพรนี่แหละทีนี้ถามว่ามันต่างจาก
อืม
มันต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆยังไง ต่างตรงที่ถ้าพูดตรงๆก็คือหนึ่งเราเอาใจจิตใจของเราเนี่ยใส่ลงไปในน้ำมันเรา
นี่แหละนี่แหละทีเด็ดทีเด็ดของคุณพี่ก็คือตรงนี้นะคะเอาใจเอาความใส่ใจใส่ลงไปด้วยไม่ใช่แค่ตัวสมุนไพรที่ดี
ใช่ ใช่
คนทำคนลงมือก็ต้อง
จิต
ให้หัวใจด้วย
ใจเราต้องกำกับเขาเพื่อที่จะเอาส่วนไหนของเขาออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ใส่ลงไป
ค่ะ แล้ว ระหว่างเคี่ยวนี่มีคาถงคาถาอะไรไหมคะ
ก็ให้เขาเต็มที่อะครับ
อ่า
เราก็ต้องให้เขาเต็มที่อะตามที่ครูบาอาจารย์ท่านถ่ายทอดเรามา
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยกภูมิปัญญาตรงนั้นมาถ่ายทอดเหมือนกับอัญเชิญเต็มที่นั่นแหละแบบจะขอเงินคุณต้องยอคุณเต็มที่คุณถึงจะให้เรา
ค่ะ
จะเอาฤทธิ์จากสมุนไพรออกมาก็ต้องทนุถนอมแล้วต้องรู้จักวิธีการนำออกมาได้ยังไง
นะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณพี่มากๆเลยที่ให้ความรู้กับน้องปิ่นแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะก็เราก็จะยังอยู่นอกสถานที่แบบนี้กันอีกสักพักนะคะแล้วก็จะเชิญผู้ที่มีความรู้ทางด้านต่างๆที่มาออกบูธในงานนะคะขึ้นมาพูดคุยกับเราด้วยสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการชุมทางฮอตโชว์วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ชุมทางฮอตโชว์